แล้วท่านสวดหนักมากท่านสวดพระมหาเถรสมาคมมาโดนสวดหนักมากก็พี่เปียกก็ยังไม่เห็นไปดำเนินคดีอาจารย์สุจินต์เลยแล้วก็มสก็ไม่เคยส่งนิติกรหรือส่งทนายความไปจัดการฉีกซองให้ทนายดูวาระมีแค่นี้ในวาระมหาเถรสมาคมไม่มีเรื่องอาจารย์เบียร์
ผู้หญิง
แต่ไม่รู้นะวาระเร่งด่วนจะมีแทรกเข้ามาหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าประชุมวันที่10เนี้ย ร้านทั้งร้านไม่มีแน่นอนในวาระการประชุมไม่มีเรื่องอาจารย์เบียร์
จะต้องทุกคนมาด่าตอนนี้พี่โอมโดนด่าเยอะมาก หาว่าทำมาโหนอาจารย์เบียร์บ้างหาว่าต้องการแสงมั่งพี่โอมไม่เคย รู้จักอาจารย์เบียร์พี่โอม ไม่เคยติดหนี้อาจารย์เบียร์พี่อาจารย์เบียร์ไม่เคยยืมตังค์พี่โอม ไม่เคยทะเลาะกันแล้วถามว่าพี่โอมจะไปรังแกใครทำไมไปยัดคดีให้ใครทำไม
สืบต่อเจาะข่าวคุณผู้ชมตามกันต่อสำหรับกรณีของคนตื่นธรรมที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอีลุงตุงนางมากตอนนี้อยู่กับอาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาเกียรใช่ไหม พี่โอมพปส
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยเดินทางไปแจ้ง112กับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
ใช่ครับ
ถามพี่โอมก่อนพี่โอมทำไมถึงตัดสินใจที่จะไปแจ้งข้อหา112กับอาจารย์เบียร์
คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้ว เมื่อ เราคือพี่โอมาผ่านมาหลายหลายกรณีแล้วนะ หลายเคสหลายอย่างแล้วมันมีประสบการณ์อยู่แล้วในตัว เมื่อเราเห็นเราจะปล่อยผ่านไปมันก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าปล่อยผ่านไปไอ้คนนี้ก็มาบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่โอไม่ทำอ่ะที่อย่างนี้ทำไมไม่ทำ ที่ฝั่งนี้ทำไมทำดังนั้นแล้วคือมันไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าคดีนี้มาตรานี้มันจะแบ่งต้องแบ่งให้คนนี้คนนี้เท่านั้น ถ้ามันหลุดออกมาแล้วเราต้องสืบเพื่อให้มันกระจ่างออกมา ไม่ได้รังเกียจไม่ได้เกลียดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า ไม่ควรจะเอามาเล่นคนอยากทำคอนเทนต์อะไรทำไป ทำไปเลยครับแต่ว่าเนื้อหาเทคอนเทนต์น่ะ ช่วยนิดนึง พยายาม อย่าดึง ส่วนที่อยู่ไม่เกี่ยวข้องกับเราอะมาเล่นด้วยดีกว่า คือมันไม่ได้เลือกนะพี่ไม่ได้เลือกว่าต้องเป็นอาจารย์เบียร์หรือต้องเป็นใคร เลือกไม่ได้ พอเลือกเสร็จพอแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ย พี่อมจะไปเร่งตำรวจว่าจะเอาคนนี้เข้าคุกให้ได้มันต้องผิดมันชั่วร้ายไม่มีครับ พอแจ้งเสร็จมอบหลักฐานเสร็จให้การเสร็จทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการกฎหมายให้กฎหมายเป็นคนเดินต่อ แล้ว พี่เบียร์ เรียกว่าอาจารย์เบียร์ก็ได้นะครับอาจารย์เบียร์มีหน้าที่ในการเข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน มีหน้าที่ให้ข้อมูลกับอัยการหรือศาล ไม่ได้มีหน้าที่ ที่จะเอาเรื่องนี้ไปโพธนาลงโซเชียลอีก ถ้ายิ่งพูดสังคมยิ่งแตกแยก มันจะกลายเป็นเรื่องอื่นขึ้นมาอีก
อืม
คือควรหยุด เพียงเท่านี้ก่อนหยุดให้ทุกอย่างมันสงบก่อนส่วนตัวโอมเองเนี่ยผมก็หยุดเพราะตรงนั้นผมทำหน้าที่เสร็จผมเสร็จแล้วผมก็หยุดเพียงแค่นั้น
อืม
รออีกทีหนึ่งก็คือขั้นตอนของศาลเอง
อืม
ครับผม
แล้วคนไปมองว่าแบบว่าถ้าพี่โอมไปแจ้งอย่างเงี้ยคนมองว่าไปยัดข้อหาให้อาจารย์เบียร์เลยไหม คือเหมือนไปเป็นการยัดไหม
พี่โอมไม่ใช่ตำรวจ
อืม
พี่โอมไม่ใช่ตำรวจพี่โอมไม่ใช่คนแจ้งพี่โอมไม่เคย รู้จักอาจารย์เบียร์พี่โอม ไม่เคยติดหนี้อาจารย์เบียร์พี่อาจารย์เบียร์ไม่เคยยืมตังค์พี่โอม ไม่เคยทะเลาะกันแล้วถามว่าพี่โอมจะไปรังแกใครทำไมไปยัดคดีให้ใครทำไม
อืม
แม้ในโซเชียลพี่โอมก็แทบไม่ได้ดูแกเลยเพราะแกโผล่มาหน้าฟีดปัดทิ้งปัดทิ้งหมดปัดทิ้งหมด คืออะไรที่อยากเสพก็เสพอะไรไม่อยากเสพก็ไม่เสพแต่สาเหตุที่เห็นน่ะ เห็นคลิปตัวนั้น คือพอคลิปตัวนั้นน่ะพอมันเห็นปึ้งเข้าหูเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาทันทีเลยอ่ะ
อืม
ต้องย้อนกลับมาฟังเลยว่าเฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่นะคุณลามปามเกินเหตุ คุณลามปามเกินเหตุนี่ขอพูดตรงๆนะคุณลามปามเกินเหตุ มันก็เลยจำเป็นต้องมาทำไมจะยัดคดียัดอะไรเนี่ยตามที่พี่โอมนทัวร์ลงฉ่ำมาก
อืม
ด่าแบบเสียหายหมดเลย กระหน่ำมันไหวที่จะด่าช่วยฟังพี่โอมสักนิดก่อนพี่โอมไม่สามารถจะเลือกปฏิบัติได้นะครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะเลือกว่า คนนั้นกูจะให้แจ้งความคนนี้กูจะไม่แจ้งความไม่สามารถทำอย่างนั้นได้พี่โอมเป็นคนไทยและเป็นคนไทยที่รักคนไทยด้วยกัน
อืม
นะไม่มีทางที่ผมจะแกล้งใครโดยที่พี่โอม แม้แต่คนที่มีเรื่องบาดหมางใจกันอ่ะ พี่โอมยิ่งไม่อยากเข้าตัวเข้าไปยุ่งเลย นะครับ แต่คดีความมั่นคงมันเป็นหน้าที่ของคนไทยที่เราต้องมาดูแลปกปักรักษาเอาไว้ จะไปยัดให้ไม่ได้เพราะพี่โอมไม่ได้เกลียดเขา
อืม
นะครับไม่ได้เกลียดไม่ได้มีราคาเขาขอร้องอย่าเอาข้อหานี้มาให้พี่โอมเลย
อืม
ขอบคุณครับ
ทีนี้มันมีคลิปเต็มที่อาจารย์เบียร์โพสต์เหมือนกันพี่โอมดูยังฮะ กับคลิปเต็มที่ออกมาคือไม่ใช่คลิปตัด
เห็นแล้วครับเห็นคลิปเต็มแล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะคือจะบอกว่าเห็นแล้วเห็นก่อนหน้าที่จะมาที่เนชั่นแล้ว แต่ คุณสมควรไหมต่อให้เต็มไม่เต็มยังไงคุณไม่ควรที่จะมาพูดนะครับ คุณไม่ควรจะมาพูด ถ้าเกิดมันถูกตัดตอนขึ้นมา ถูกตัดตอนขึ้นมาถ้าคุณไม่มีหลักฐานตอนนั้นขึ้นมาหนักกว่านี้อีกนะ ต่อให้คุณมีหลักฐานตอนนี้ขึ้นมาคุณต้องอธิบายยาวกว่าเดิมเหมือนกัน
อืม
คุณไม่ควรจะพูดเลยในจุดนั้นเพราะ เราต้องรู้ใครคือประมุข เราต้องรู้ใครคือประสบนิกร เราต้องรู้ในจุดที่เราอยู่ เราต้องรู้ว่าใคร มีหน้าที่หรือบทบาทอะไร ถ้าเราไม่รู้ตัวเองเราก็ไม่ตื่นธรรม นะครับเราต้องรู้ตัวเองก่อนที่เราจะตื่นธรรมถ้าเราไม่ตื่นถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่ตื่นธรรมได้ ดังนั้นแล้วคือผิดพลาด หน่อยเดียวคุณระงับยับยั้งไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม
คุณจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นแบ็คของคุณถ้าศาลเรียกหลักฐานข้อมูลลงมาคุณไปตามพระพุทธเจ้ามาเป็นพยานให้คนได้ไหมล่ะ
อืม
ถ้าคุณตามพระพุทธเจ้ามาเป็นพยานให้คุณไม่ได้ คุณโดนหนักกว่าเดิมนะ
อืม
อ้างพยานเท็จโดนขึ้นมาอีกนะ ทางที่ดีคือ ให้หยุด แล้วต่อสู้ในขั้นตอนทางกฎหมายดีกว่า นะครับ อย่าไปออกข่าวอย่าไปพัฒนาอย่าไปด่าโตมอย่าไปอะไรเลยถึงด่ายังไงพี่ผมก็ไม่ตอบโต้นะครับไม่ขอตอบโต้ แต่คุณยิ่งดิ้น พอคุณยิ่งดิ้นปุ๊บกระแสมันเกิดขึ้นมาอีกสังคมมันจะวุ่นวายขึ้นมาอีก มันกลายเป็นประเด็นอื่นขึ้นมาขัดแย้งกันขึ้นมา มันจะกลายว่าข้อหา1 2 3 4 5ตามมาแล้วทีนี้นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคถามอาจารย์จตุรงค์ ความวุ่นวายของอาจารย์เบียร์ที่เกิดขึ้นหนึ่งในว่าอาจารย์จตุรงค์เนี่ยเป็นฆราวาสสอนธรรมเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เคยสอนไม่สอน
เคยเจอไหมเคยเจอแบบว่าหนักหน่วงแบบนี้ไหม
ก็ตัวไหนก็ไปศาลนะยังไม่เคยโดน112นะ
อืม
ยังไม่เคยโดน112ก็ยังไม่อยากรู้แต่โดนมาหลายคดี
อืม
นะโดนมาเยอะแต่ถามว่า112ยังไม่เคยโดน
อืม
ไม่อยากยุ่งไม่อยากอะไรเลยแหละ
แล้วคดีความเรื่องอื่นเกี่ยวกับการที่เราออกมาพูดเรื่องพุทธศาสนาเนี่ย
อ๋อเคยพูดเรื่องศพพระ
อืม
นั่นแหละ
แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วเคยลูกพูดเรื่องพระส่งคนไปจีบ
อืม
คนตามหน้าสถานีโทรทัศน์ด้วยก็พูดอยู่พูดบ้างก็
จากปรากฏการณ์นี้อาจารย์ อนาคตอาจจะไม่มีเบียร์หนึ่งเบียร์สองแล้วไหมคนกลัวแล้ว
คือสำหรับผมเนี่ยผมมอง คุณเคยดูหอแต๋วแตกไหม
อ่ะ
เคยดูพยูนไม่ได้ฆ่าไหม
พอแล้วแต่ พยุนไม่ได้ครับ
ใครฆ่าอารยา
อืม
พยูน
เออ
ไม่ได้ฆ่า คุณเป็นวรรคยาวไป
อ๋อเว้นวรรค อืม
คือพอจะเป็นวรรคยาวไปเนี่ย ทางนี้ใช้คลิป27วิจันเบียร์บอกกูมีหลักฐานที่1นาที17วิแต่พอพยูน
อืม
ไม่ได้ฆ่ามันเว้นวรรคยาวเกินไปอ่ะมันจะเป็นช่องให้ถูกตัดออกไปได้
อืม
ก็หวังว่าอาจารย์เบียร์จะมีหลักฐานแล้วก็ไปให้พนักงานสอบสวนแล้วก็อัยการดู
อืม
ว่าจะประทับรับฟ้องไหม
อืม
แต่ถ้าถามผมเห็นประเด็นตรงนี้จริงๆว่ามันยาวก็คือแกเว้นวรรคยาวไปหน่อย
อืม
ขวาแกจะมาพูดเรื่องแบ็คเนี่ยมันก็ หั่นได้สบายเลยแหละตัดหัวตัดท้ายปุ๊บใช้ได้เลยอ่ะมันก็
อืม ขอไปที่เมื่อเช้าหน่อยครับอาจารย์จตุรงค์คือเมื่อวานเนี่ยมันมี3ข้อหาแล้วที่อาจารย์นี้อาจารย์เบียร์โดนแล้วนอกจากของพี่โอมนะ
ของพี่โอเมื่อวานนี้112 โอเค
ก็คือ พรบคณะสงฆ์หมิ่นประมาทมหาเถรสมาคมแล้วก็พรบคอม สุ่มเสี่ยงไหมตัวอาจารย์เบียร์ตอนนี้ตุ้มตุ้มต่อมต่อมไหมต้องกลัวไหม
คือก็ exclusive กับทางเนชั่นแล้วก็ทางไทยนิวเลยเนาะ ก็เมื่อวานนี้ผมก็ส่งทนายไปกราบมหากรรมการมหาเถรสมาคมรูปหนึ่ง ซึ่งปกติมหาเถรสมาคมเนี่ยเขาจะประชุมกัน10 20 30เมื่อวานนี้ทนายเขาก็ไปกราบรูปหนึ่งอ่ะใน1ใน20ก็1ใน20รูปอ่ะนะ ก็ท่านก็ฉีกซองให้ทนายดูวาระมีแค่นี้
อืม
ในวาระมหาเถรสมาคมไม่มีเรื่องจันเบียร์ แต่ไม่รู้นะวาระเร่งด่วนจะมีแทรกเข้ามาหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าประชุมวันที่10เนี้ย
อืม
ร้านทั้งร้านไม่มีแน่นอนในวาระการประชุมไม่มีเรื่องจันเบียร์
อืม
แล้วก็ทนายก็เลยถามไปเลยว่าอ้าวเรารู้สึกยังไงกับจันเบียร์เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย โยมสุจินเนี่ยสวดพวกอาตมาหนักกว่านี้อาตมายังไม่ไปดำเนินคดีเขาเลย
อืม
แล้วกับเบียร์แค่นี้จะไปดำเนินคดีเขาทำไม
อืม
ถ้าคนถามว่าสุจินคือใครอาจารย์สุจินคือใครก็คนที่สวนพระปีนเสาอะ
อ่า
ธรรมะคืออะไรครับพระคุณเจ้าอะนั่นแหละแล้วทานสวดหนักมากท่านสวดพระมหาเถรสมาคมมาโดนสวดหนักมากก็พี่เปียกก็ยังไม่เห็นไปดำเนินคดีอาจารย์สุจินเลยแล้วก็มสก็ไม่เคยส่งนิติกรหรือส่งทนายความไปจัดการ
ผู้หญิงผู้หญิง่ อืม อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องหมิ่นสังฆราชหมิ่นพรบคณะสงฆ์ก็ผมว่าให้ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนแล้วกันแต่ผมบอกเลยว่า ผมกลัวจะเหนื่อยทั้งคู่อ่ะ
อืม
คือถามว่าทำไปแล้วอ่ะเหนื่อยทั้งคู่นะหมายถึงว่าเหนื่อยทั้งคู่หมายถึงว่าทั้งพี่เปียกพี่หมีก็เหนื่อย
อืม
ทางจันเบียร์ก็เหนื่อยที่ต้องมาแก้ข้อกล่าวหาเอาพูดตรงว่าเหนื่อยทั้งคู่คนหนึ่งก็ต้องพยายามรวบรวมหลักฐาน เพื่อให้ทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าตามข้อกฎหมาย1 2 3ที่แกพูดมานะ
อืม
แต่จันเบียร์ก็ต้องเตรียมทนายเหมือนกันไปแก้ไอ้ข้อกล่าวหา1 2 3เนี่ยให้ได้ แต่ถ้าถามผมว่า ไอ้สิ่งที่พี่เปียกกับพี่หมีไปร้องเนี่ย มันยัง ผมว่ายังไม่ค่อยเข้าประเด็นอะแต่ถ้าถามว่าของคุณโอมเนี่ยเข้าประเด็นกว่า ก็นั่นแหละอาจารย์เบียร์ก็หาทนายทีเดียวอะว่าไปทั้ง2-3คดีเหล่านี้ให้หมดอะแล้วกันก็หวังว่าอาจารย์เบียร์จะมีทนายดีๆผมว่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้ อาจารย์เบียร์ต้องรวบรวมให้ลูกศิษย์รวบรวมพยานหลักฐานและที่สำคัญคือทนายต้องมีความรู้ความสามารถทั้งในคดีอาญาต่างๆและรวมไปถึงคดีสุ่มเสี่ยงพิเศษอย่างคดี112ก็ต้องหาทนายดีๆนะครับก็เป็นห่วงก็อยากให้หาทนายดีๆ
ไหนๆเป็นห่วงแล้วอาจารย์ขอถามหน่อยเลยกันอาจจะแบบว่าเป็นเบื้องหลังหน่อย เวลาไปเดินสายออกรายการกับอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์มีบ่นว่าแบบเหนื่อยไหม
ไม่
เขาท้อไหม
ลายนี้ energy เยอะคือ
อืม
ผมพูดตรงว่า อาจารย์เบียร์ ใน TikTok กับอาจารย์เบียร์ในทีวีเนี่ย เมื่อเอามาเทียบกันเนี่ยอาจารย์เบียร์ในทีวี จะเหมือนตัวจริงมากกว่า
อืม
แต่อาจารย์เบียร์ใน TikTok สำหรับผมเหมือนมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นการแสดง
อืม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 เท่าที่อาจารย์สัมผัสมา
เพราะว่าผมสำหรับผมมันคนทั่วไปก็จะต่างกันส่วนใหญ่อยู่โซเชียล มักจะเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยแล้วตัวจริงจะอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตัวบทบาทในโซเชียลกับบทบาทตัวจริงอาจจะสวนทางกันอะไรเงี้ยแต่ของอาจารย์เบียร์ประหลาด
อืม อืม
กลายเป็นว่าไอ้ที่ออกทีวีตัวจริงแต่ไอ้ที่
อืม
อยู่ในโซเชียลดูเหมือนไม่ค่อยจะเพราะเห็นแกลับหลังกล้องลับหลังญาติโยมลับหลังลูกศิษย์แกก็ดูสมถะดีดู เรียบร้อยไม่หยาบคาย
อืม
อันนี้คือพูดในฐานะหลังกล้องนั้นต้องอยู่ในห้องแต่งตัวร่วมกัน
เออ
ต้องอยู่ในอะไรร่วมกันมาหลายๆครั้งเนี่ยน่าจะเกือบ10 ครั้งแล้วมั้งก็ ไม่ค่อยเห็นนะถ้าถามผมว่าทรงเนี่ยบวชพระอาลุง
อืม
ในความรู้สึกส่วนตัวนะอย่างเงี้ยผมบอกว่าบวชพระอาลุงเพราะว่า
อืม
มีความสำรวมระวังดีแต่ก็ต้องมาทำใจว่าถ้าวันหนึ่งต้องขึ้นธรรมาเทศแต่ว่าบวชไปสัก3 ปี 5 ปีต้องขึ้นธรรมาเทศจะมีอาการก้าวร้าวแบบนี้ไหม
อืม เออ
หรือถ้าวันหนึ่งไปบวชแล้วต้องใช้ TikTok อีกครั้งหนึ่งในการเผยแพร่คำสอนเนี่ยจะโหดสัตว์แบบนี้หรือเปล่ามันก็ต้องมาดูกันอะ
อืม
แต่ถ้าถามผมคิดว่า ถ้าอยู่ในผ้าเหลืองแล้วแกน่าจะ tone down ลงแหละแต่ก็ไม่รู้นะคือคนเราไฟธาตุเศษกรรมสันดานกมลสันดานมันเปลี่ยนกันไม่ได้
เออ อืม
แกอาจจะพบอย่างที่รู้ว่าประเทศไทยเราพระ hardcore ก็เยอะ
อืม
ใช่ไหมแบบ พูดมึงกูก็หลวงพ่อคูณ
อ่า
ปากจัดก็หลวงตามหาบัว
อืม
ถือขวานปากร้ายก็หลวงปู่เจี๊ยะ
เออ
หลวงพ่อสงบก็ไม่ค่อยสงบเหมือนชื่อหลวงพ่ออะไรเงี้ยก็ถึงบอกว่าพระเฮี้ยวๆก็มีเยอะแต่ท่านก็ทำด้วยอกุศลจิตท่านก็ตั้งใจเผยแพร่อย่างเต็มที่
อืม
ผม ก็ยกผ่านนะแต่เนี่ยแต่ตอนเนี้ยถ้าเป็นห่วงก็คือ เวลาแทนที่จะไปอบรมกรรมฐานอบรมอะไรแกก็เลยต้องมาแก้ข้อกล่าวหาที่ทางนี้เขาแจ้งมั่งทั้งพี่เปียกพี่หมีเขาแจ้งบ้างเงี้ยก็เอ้า ก็สู้กันไป
อืม
ก็คือถ้าถามผมอะ ถ้า energy ยังอยู่ก็สู้ไปสุดซอยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองแต่ถ้า การไปหาพนักงานสอบสวนมันเหนื่อยการไปขึ้นศาลมันเหนื่อย ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืม
ก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของตัวเขาเองแล้ว
อืม
ว่าเขาจะไปในฐานะของคนที่อยากจะ ยึดมั่นในอุดมการณ์กูจะ คงเส้นคงวาอย่างนี้ก็ต้องเหนื่อยกับปัญหาคดีความไปแต่ถ้ายอมปรับปรุงอะไรบางอย่างเพื่อลดปัญหาในเรื่องคดีความลงมาก็ให้จันเบียร์เลือกเพราะโตๆกันแล้วก็น่าจะคิดได้ว่าจะเอายังไงจะเลือกทางไหนจะไปต่อหรือจะ
อืม อืม
ลด คอนเทนต์อะไรบางอย่างลงมาลดเนื้อหาอะไรบางอย่างลงมาเพื่อให้ตัวเอง ทำงานได้ง่ายขึ้น
อืมอาจารย์ทีนี้ถามต่อคือเมื่อเช้าอ่ะมันมีประโยคนึงของทนายอนันต์ชัย ท่านพูดว่าเรียกร้องให้สำนักพุทธเนี่ยออกมาดำเนินการว่าสำนักพุทธเนี่ยอยู่ที่ไหน ทีนี้คนก็สงสัยว่าแล้วสำนักพุทธเนี่ยจะสามารถเข้าไปจัดการอาจารย์เบียร์ได้ไหมถ้าสมมติว่าสำนักพุทธจะเข้าไป
จะได้ก็ต่อเมื่ออาจารย์เบียร์บวชอ่ะ
อืม
ถ้าอาจารย์เบียร์เป็นฆราวาสแล้วว่ายาก
อืม
จะไปจัดการอะไรเขาวะเพราะสำนักพุทธเท่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเห็นสำนักพุทธจัดการอาจารย์แดงไงอาจารย์แดงขออภัย
อ่าอ่า
อาจารย์แดงก็อะไรนะ
โอ้โหอันนั้น
นั่นก็สุดติ่งเหมือนกันแล้วก็แบบไอ้อาจารย์แดงธรรมะดีๆแม่งไม่มีธรรมะปลอบใจเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็คำหยาเป็นชุดเหมือนกัน
อืมจริง อ่า
ก็ผมก็ไม่เคยเห็นสำนักพุทธไปจัดการอาจารย์แดงนะ
อืม
แล้วอาจารย์สุจินต์ก็สวดมหาเถรสมาคมบ่อยๆ
อืม
ก็ยังไม่เคยเห็นพี่เปียกไปจัดการอาจารย์สุจินต์
อืม
แล้วก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่พี่เปียกออกมาแต่โดยที่กรรมการมหาเถรสมาคมหลายๆรูปก็ไม่รู้เรื่องนี้
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ากรรมการรูปไหนไปชี้เป้าให้พี่เปียกหรือเปล่า แต่ถ้าที่ผมไปกราบเนี่ย ในวาระไม่มียืนยันว่าในวาระมหาเถรสมาคมไม่มีแล้วมหาเถรสมาคมไม่สนใจด้วย
อืม อืม
เพราะถือว่าฆราวาสอยากทำอะไรทำ
อืม
ท่านถือว่าท่านกำกับดูแลคณะสงฆ์ ท่านจะมีเหลือบ่าขวาแรงที่แบบว่าอยู่ในวาระมหาเถรสมาคมก็คือเรื่องน้องไนท์มี
อืม
ที่อยู่ที่
นั่นมีออกกำลังการมาอืม
นั้นมหาเถรสมาคม ต้องมีแถลงการออกมานั้นมีแต่ของเบียร์ไม่มี
อืม
ณวันนี้นะณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยไม่มีแต่อนาคตไม่รู
ไม่มี วาระเร่งด่วนไม่รู้
้
ทีนี้ถามต่ออาจารย์ คือเรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่มันวุ่นวายเนี่ย ปัญหามันมาจากเรื่องเงินบริจาคไหม มันอาจจะเป็นตัวเงินเนี่ย ที่แบบว่าเป็นปัญหาหรือเปล่า
ไม่อะ ผมมองว่า จารย์เบียร์ดังอะ จารย์เบียร์เป็นสปอตไลท์จารย์เบียร์เป็นโอโม่อะ ตอนนี้ใครหลายๆคนก็อยากเข้ามามีเรื่องอาจารย์เบียร์ทั้งนั้นแหละ มันได้พื้นที่นะมันได้ engagement มันได้อะไรหลายอย่าง ไม่ว่าปีนเสาไม่ว่าสันติไม่ว่าใครก็แล้วแต่ เขาคนอยากมาเยอะแยะ แต่นี้ว่า ไอ้คนที่อยากเข้ามาเนี่ยมีหลักฐาน มีข้อมูล
อืม
เยอะพอแค่ไหนที่จะหักเขาลงหรือเปล่า
อืม
อย่างทางเนี้ยเขามีหลักฐานไประดับหนึ่ง
อ่า
แต่บางคนเนี่ยไม่มีอะไรเลยด่าอย่างเดียว ก็ฉ่ำไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนเนี่ยบางคนพี่เปียกก็ไปเป็นเอกสารปึ้งหนึ่งเห็นก็โชว์เมื่อเช้านี้
บอกมีคลิปอีกเป็นสิบสิบคลิป
ก็ อันนั้นแหละก็ ถึงบอกว่าคือคุณอยากจะเอาแสง จากอาจารย์เบียร์ได้เนี่ยคุณต้องมีหลักฐานเอกสาร
อืม
ข้อมูล
อืม
เพื่อไปดำเนินคดี แต่ถ้าเป็นอย่างปีนเสาหรือเป็นอย่างสันติก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะเพราะว่าคุณก็จะได้แสงพื้นที่มาแล้วคุณก็จะหายไปแล้วคุณก็จะโดนโซเชียลขุดกันสนุกสนาน เห็นไหมช่วงปีนเสามาเนี่ย
อ่า
รถซีวิกสีดำที่ผมพูดถึง คนแม่งก็หากันจนเจอว่าซีวิกสีดำทะเบียนอะไร
เออ ไปเจอกันที่ตลาดเลย
ไปเดินไปเจอกันที่ตลาดคิดดูดิผมแค่พูดเฉยๆว่าซีวิกสีดำ
อืม
คนแม่งก็ไปหาเจอจริงๆมันก็ว่าเขาขับจริงๆเห็นไหมมันต้องบอกตอนนี้เขาขุดกันฉ่ำตอนนั้นขุดกันฉ่ำอย่างของพระสันติเงี้ยขุดกันฉ่ำ
เออ อืม
ว่าที่สำนักกบกที่ดินไปอะไรบ้างถึงขนาดว่าอาร์มต้องไปถามป้าอาร์ม
เออไปถามป้าอ่า
อุตส่าห์ไปถามป้าเลยต้องบอกว่ามันขุดกันฉ่ำ
อืม
คือก็เลยบอกว่าถ้าหลักฐานพยานไม่มีอย่างเต็มที่ ก็ทำใจหน่อยนะครับแล้วถ้ามันไม่มีประโยชน์ต่อสาธารณะมันไม่ได้ละเมิดกฎหมายจริงก็เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นแล้วปีนเสาจบไงสันติจบไง
อืม อืม
พระอเวนเจอร์จบยังไงวงแตกทะเลาะกันฉ่ำเหมือนกัน
อืม
เราก็รู้ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าพระอเวนเจอร์ถึงเวลาจะตีกันเองอ้าวนี่มันกัปตันอเมริกา Infinity War คือแบบตีกัน
อ่า
เองฉ่ำเลย
อืม
อะไรวะกัปตันอเมริกาต่อยกับ
อาจารย์อเมริกา ธานอส
ตีกันฉ่ำเลยทีนี้
อาจารย์ทีนี้ถามหน่อยคือปรากฏการณ์คนตื่นธรรมอ่ะ ไม่ใช่แค่ฆราวาสมาด่ากันแล้ว ลามไปวงการสงฆ์คือเป็นคนตื่นธรรมเป็นคนตัวกลางอ่ะ ทำไมพระต้องโอ้โหมัน
สงครามตัวแทนบางทีพระลุกมาต่อยกันไม่ได้ไงก็สงครามตัวแทนก็เบียร์ก็ถือว่าเป็นสงครามตัวแทนตัวหนึ่งเป็นหมากตัวหนึ่งพระที่เขาเชียร์ก็อาจจะหนุนพระที่ไม่เชียร์ก็อาจจะนั่นเนี่ยก็ไปไปมาแต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกแหละไปไปมาก็ตีกันเองพระ
อืม อืม
กับเรื่องของ คนตื่นธรรมเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็บางทีพระเราก็เบาได้ก็เบานะครับบางทีเป็นวันมาจะลุกขึ้นมาเปิด YouTube มั่ง TikTok มั่งนั่งกระแนะกระแหนพระด้วยกันบ้างนั่งกระแนะกระแหนโยมบ้าง
อืม
ระวังเถอะเดี๋ยวผมจะไปบอกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคท่านเดี๋ยวไปบอกเจ้าคณะใหญ่หนกลางด้วยปากดีพระองค์เนี้ย
อืม
ผมเห็นว่าปากดีตอนแรกก็เป็นอเวนเจอร์อยู่ดีก็เที่ยวไปกระแนะกระแหนคนนั้นกระแนะตอนนี้วงอเวนเจอร์แตกกันทีนี้
อืม
เห็นไหมองค์ก็
อ่า
หัวซุกหัวซุนมากราบขอเข้ามาอีกองค์หนึ่งก็ ฟาดงวงฟาดงาใส่ก็สนุกตามสบายพวกคุณคือกลายเป็นว่าแทนที่สามัคคีคือพลังจะจับมือกันไว้นี่ก็เป็นวันว่าอย่างที่บอกอะนั่งกระแนะกระแหนพอกระแนะกระแหนโยมไม่ขาดก็มานั่งกระแนะกระแหนพระด้วยกันเพื่ออะไรอะ
อืม
จริงๆประชุมมหาเถรสมาคมประชุมที่ตำหนักเพชรอะไอ้วัดพระต้นเรื่องก็อยู่ไม่ห่างจากตำหนักเพชรเท่าไหร่นะ
อืมอืม
เรียกมันมาคุยหน่อยสิครับว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอะไรนักหนาวันวันหนึ่งมึงว่างมากเหรอมานั่งด่าโยมก็ขายปลาอินทรีทอดก็ไปด่าเขา
อืม
ผมไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นแพรรี่แต่นั่นแหละโยมก็ขายปลาอินทรีทอดก็ไปนั่งกระแนะกระแหนเขา
นี่ นี่ยังไม่เอ่ยชื่อใช่ไหม
ไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นแพรรี่แต่นั่นแหละว่าก็จะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นแพรรี่แต่นั่นแหละเขาขายปลาอินทรีทอดก็ไปนั่งด่าเขา
เออ อืม
จันเบียร์นั่งสอนธรรมก็ไปนั่งด่าเขามึงด่ากันทุกคนเนี่ยชีวิตนี้มึงดีอยู่คนเดียวเป็นวิปัสสนาจวยอะไรก็ไม่รู้แม่งกูไม่เข้าใจคือแล้วก็พอถึงเวลาด่าโยมกระแสไม่ขึ้น ก็ไปด่าพระด้วยกัน
เออ
ที่เป็นคนที่ทำงานร่วมกันมานะ
อืม
ก็ด่าฉ่ำอีกเหมือนกันแล้วก็เลยงงๆแล้วทุกวันนี้น่าสงสารนะเหมือนเวรกรรมเข้าตัว
อืม
ปิดคอมเมนต์ใน YouTube ปิดคอมเมนต์ใน TikTok ก็แทบไม่ทัน
อืม
เพราะทัวร์ลงฉ่ำ คือถามว่าถ้าไม่แขว่งปากหาเสี้ยนอ่ะ เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจว่าจะไปแขว่งปากหาเสี้ยนเพื่ออะไรเราเป็นพระอยู่เฉยๆอยู่อยากจะเทศลูกศิษย์อะไรอยู่ก็เทศไปดิแต่จะไม่ต้องไปเที่ยวกระแนะกระแหนชาวบ้านชาวช่องเขาผมถามแพรรี่ทำอะไรผิดเขาทำมาหากินสุจริตทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์พูดไม่ได้ เบียร์ก็เหมือนกันอ่ะเบียร์ถ้าถามว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็ไม่มีปัญหามึงเป็นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือเปล่าวะไอ้วิปัสสนาจวยมึงก็เป็นแค่วิปัสสนาจวยอ่ะมึงจะอะไรนักหนาวะ
ศาสนาจวน
วิปัสสนาจวยคุณไปคิดเอาเองอะวิปัสสนาจวยคืออะไร
เออ
ชอบแหมวิปัสสนาจวยแต่วันหนึ่งขึ้นธรรมะได้ก็นั่งกระแนะกระแหนวันนี้ไม่รู้ว่ามันได้ขัดเกลาจิตใจตัวมันเองมั้งหรือเปล่า
อืม
คนที่เขาขัดเกลาจิตใจตัวเองแล้วไม่มีหรอกจะมานั่งด่าเพื่อนสหธรรมิกด่าเพื่อนพระด้วยกันไม่มี
อืม
ไม่ด่าผู้บังคับบัญชาตัวเองมั้งอ่ะขึ้นเป็นภาคหนึ่งก่อนกำหนดทำไมอ่ะด่าผู้บังคับบัญชาตัวเองมั้งดิด่าสมภารว่าตัวเองกล้าด่าไหมล่ะ
ของขึ้นมั้ยเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่ก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นคนแบบนี้ไง
อ่าอ่าอ่า
มันแหม มันถึงแบบด่าเขาไปทั่วไม่ดูสันดานตัวเองแล้วบอกตัวเองเป็นวิปัสสนาจวยโอ้ย
กลับไปที่พี่โอมหน่อยเมื่อวานพอดีไทยนิวได้ไปคุยกับอาจารย์เบียร์
ครับผม
อาจารย์เบียร์แสดงความเป็นห่วงมาถึงพี่โอมนะ
ครับ
บอกว่า จริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าโอเคถ้าจะมาฟ้องเนี่ยก็ฟ้องไปแต่บางทีกังวลว่าถ้าคนมันจะฟ้องกลับคือไม่ใช่ตัวอาจารย์เบียร์
ครับ
เขาจะมาโดนฟ้องกลับหรือว่าพี่โอมเนี่ยจะโดนคดีเอง
ครับ
เนี่ยตรงนี้พี่โอมมองไง
คือพี่โอมาด บอกทุกครั้งเลยก่อนไม่ใช่แค่เคสของอาจารย์เบียร์นะ
อืม
พี่โอมทำมาแล้วประมาณ100 กว่าคดีและทุกคดีไม่มีใคร support นะ ถ้าเกิดว่าคดีแพ้ทุกคนน่ะที่พี่โอมเอาไปแจ้งความ สามารถฟ้องพี่โอมกลับได้หมดเลยทุกคนไม่ใช่แค่อาจารย์เบียร์
อืม
อาจารย์เบียร์สามารถที่จะตั้งทนายฟ้องพี่โอมวันนี้เลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรอการตัดสินของศาลนะข้อหาทำให้อาจารย์เบียร์เสื่อมเสียชื่อเสียง อาจารย์เบียร์สามารถรักษาสิทธิ์ได้เลย
อืม
นะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเกิดเราทำแล้ว เราพิสูจน์แล้วว่าเราทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเรามีเหตุผลหลักล้างเราก็ทำไปพี่อมยอมรับสภาพได้ทุกอย่าง แต่เหนือใดแล้วนะ ทุกคนมีสิทธิ์ของตัวเองอาจารย์เบียร์มีสิทธิ์พูด พี่โอมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องในสิ่งที่ผมรัก นะครับ ดังนั้นแล้วจะไม่ให้พี่โอม จะให้พี่โอม ยังไงอ่ะ จะต้องทุกคนมาด่าตอนนี้พี่โอมโดนด่าเยอะมาก หาว่าทำมาโหนอาจารย์เบียร์บ้างหาว่าต้องการแสงมั่ง ถ้าต้องการแสงเมื่อวานนัดนักข่าวไม่ดีกว่าเรานะนักข่าวไม่เต็มหมดดีกว่าแอบอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้เลย ไปถึงก็เจอพี่อ้วนคนเดียวไปพูดเขาทำข่าวนะก็ดังกระดำนะ คือไม่ถ้าเกิดอยากได้ข่าวอยากได้แสงอ่ะ พี่โอมก็โทรหานักข่าวพี่คนนั้นพี่คนนี้โทรหาหมดแล้วเลยนะครับแต่นี่คือไปเราไม่ได้อยากเป็นข่าวไง
อืม
ไม่อยากเป็นข่าวเราอยากให้มันอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนในการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์เจตนาของการกระทำ มากกว่านะครับ
อืม
เราก็เลยไปตรงจุดนั้น
อืม
ครับก็ใครจะพิพากษาว่าพี่โอมหิวแสงพี่โอมอะไรก็พิพากษาไปเถอะจะเลิกคบพี่โอมจะประจานพี่โอมยังไงก็ประจานไปจะไม่เอาแล้วใครคนนี้ไม่เอาแล้ว ก็แล้วแต่เลยตามสะดวกเลย
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้รู้ว่าที่ผ่านมาที่พี่โอมทำดีอ่ะ ทำแล้วมันเกิดผลดีต่อสังคมอ่ะ ทำไมคุณไม่คิดบ้างอ่ะคุณด่าเราโดยตลอดนะ พี่โอมโดนด่ามาตลอดแต่เรื่องการทำคดี112แต่พอทำมาแล้วมีผู้ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ความบริสุทธิ์เอง และก็ได้รับการ เมตตาจากศาลทุกฝ่ายวินวินหมด ทุกฝ่ายทางมาก็ขอบคุณขอบอกขอบใจกัน แต่ก่อนระหว่างทางนั้นพี่โอมโดนด่าช้ำไปแล้ว เราเลิกคบเยอะแยะ ประกาศตัดมิตรขาดมิตรกับกูแล้วไม่คบกูแล้วไม่เอากูแล้ว แต่ตอนกูทำดีทำไมไม่ชมพอตอนที่กูยังไม่พิสูจน์ตัวเองเลยมึง ด่ากันมึงด่าเอาอะไรอย่างเงี้ยด่าเอาอะไรก่อน นะเงียบกันดีกว่า เงียบกันเถอะแล้วก็ใช้สิทธิ์ตัวเองในการรักษาสิทธิ์ตัวเองในทางช่องทางกฎหมายดีกว่า อย่าไปทำให้สังคมมันแตกแยกไปมากกว่านี้เลยครับ
โอเคครับอ่ะอาจารย์จตุรงค์ทิ้งท้ายหน่อยตอนนี้เนี่ย ถึงแฟนคลับด้อม FC ทั้งสองฝั่งด้อมกองทัพธรรมด้อมคนตื่นธรรมเพราะว่าตีกันเละเลยแล้วอาจจะไม่จบง่ายๆทิ้งท้ายหน่อย
ผมว่า เอาที่หลวงพ่อพยอมพูดนะครับ ทำไมต่างฝ่ายจะต้องเอาลูกหาบของตัวเองมาตีกัน เราก็บาดเจ็บกันทุกฝ่ายแต่ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายล้วนแต่รักในพุทธศาสนาทั้งคู่ ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถ้าปลองดองกันได้ก็ปลองดองจับมือกันได้ก็จับมือกัน นะแต่ผมว่ามันคงจะไม่ทันแล้วเพราะว่าพี่เปียกก็ไปกองปราบแล้วเมื่อเช้า เมื่อเช้านี่10 โมงนี่มันบ่ายโมงแล้วเนาะก็คงไม่ทันแล้ว ก็ต้องรอดูต่อไปแต่ถ้าอยากให้ เลิกแล้วดอกกันได้ก็เลิกแล้วนะทั้งอาจารย์เบียร์ทั้งพี่หมีพี่เปียกอะขอเหอะเพราะว่าผมมองแล้วไม่ได้อะไร คนอื่นเขาจะได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้หรือเปล่าในที่สุดเพราะว่าเขาก็นั่งหัวเราะเอาพวกเราตีกันเองอ่ะ ฝากไว้ให้คิดเพราะเอาเข้าจริงแล้วกลายว่าคนรักศาสนาทั้งคู่แต่ต้องมาตีกันเองด้วยความเห็นคนละอย่าง ดังนั้นก็ฝากไว้แล้วกันว่าถ้าสามารถ ไกล่เกลี่ยสามารถปรับความเข้าใจสามารถถอนฟ้องแต่คงถอนไม่ได้คดีอาญาแต่ว่านั่นแหละถ้าสามารถทำให้ลดปัญหาลงแล้วก็ปองดองกันได้ก็น่าจะดีเพราะว่า ไม่ใช่คนอื่นไกลล้วนแต่เป็นพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งคู่เพียงแต่แค่คนละอย่างเท่านั้นเองมีวิธีคิดคนละอย่างเท่านั้นเอง